มากมากมากๆเลยค่ะก็คือเกดเชื่อว่าเกดแล้วก็ ทีมงานทุกคนนะคะนักแสดงผู้กำกับเอยเนี่ยไม่ได้คิดว่า feedback จะกลับมาถึงขนาดนั้นนะคะก็เลยแบบว่ารู้สึกแบบ ว้าวอ่ะค่ะตื้นตันตื้นตันจริงๆ
จำวันที่เขาเรียกเราไลฟ์ครั้งแรกได้ไหมครับผมว่าที่ไลฟ์สด ครั้งแรกเลยที่บอกว่า feedback มาแล้วเราต้องไลฟ์
วันนั้นก็ไลฟ์ รับดูละคร ซีรีส์ฉากจบ เสร็จเลยแล้วก็ดู feedback ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้โห ไปแบบ20,000แล้วก็พอหลังจากนั้นก็ไลฟ์ แล้วแต่ว่าทุกคนก็เข้าสู่อยากอาบน้ำอยากนอน
ที่ได้เข้าไป
ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยจะไปอาบน้ำแล้วนะแต่แบบ มาถึงเรื่อยๆก็เกรงใจไง ก็เลยแบบว่าเออก็เลยไล่
เห็นเราเห็นว่ามีบางช่วงตอนไลฟ์น้ำตาไหลด้วยที่ตัน feedback ที่มันกลับมาว่าไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิต
คือปกติอะไม่ค่อยได้ไลฟ์อยู่แล้วแต่ไม่ได้ไลฟ์ไลฟ์พอมาแบบแต่ครั้งนี้อะคือแบบโอ้โห คือ แบบพันนิดๆก็ถือว่าแบบว้าวแล้ว
20,000
20,000แล้วก็ดูแบบ
หรือว่าดูผิด
ใช่เหรอวะ ใช่เหรอแล้วก็น้องแฟนคลับก็บอกใช่ใช่โอ้โหก็เลยแบบ
แล้วที่สุดตั้งแต่เข้าวงการ
ไม่ได้ live บ่อยไงคะมันก็เลยแบบว่า ก็ค่อนข้าง stun อ่ะก็ตกใจก็เลยแบบว่า
รู้สึกว่าเราเป็นมีมไลฟ์จนแบบว่าไล่คนดูคนดูฉันจะหยุดไลฟ์แต่เขาไม่ยอม
เดี๋ยวก่อนได้ข่าวเป็นมีมตั้งแต่ The Face นะ
ไม่ตายยังไม่ตาย
ไม่ตายค่ะไม่ตายค่ะ ก็ คือ ก็รู้สึกดีใจที่แบบว่า คนเขาเอาแบบเอาเขาเรียกอะไรเอาช่วงจากซีรีส์เนี่ยเอามาทำเป็นมีมหรือว่ามาแสดงอะไรอย่างเงี้ยแบบ ก็เลยรู้สึกว่าเออนะแปลว่าคนแบบชอบเขาติดกันจริงๆใช่ใช่
อย่างคนเข้ามาเมนเขาชื่นชมในตัวเราหรือว่าเขาให้ความคิดเห็นอะไรยังไงบ้างกับ
ก็ชื่นชมนะคะก็ส่วนมากก็จะแบบจากลูกเกดเป็นครูบุแล้วนะคะทุกวันนี้ก็ยังเป็นครูบุอยู่ แล้วก็ก็จะบอกว่าทำไมถึงโหดจังทำไมถึงร้ายจังอะไรอย่างเงี้ยบอก เออ ก็จะเล่นก็บอกว่าอย่างสมัยนี้ก็เดี๋ยวถ้าไปไหนเนี่ย เจอคนเขาก็ครูบุบอกระวังนะเดี๋ยวจับมาเป็นปุ๋ยนะอะไรอย่างเงี้ยคนชอบชอบ
เขาเป็นตาดิบอย่างนี้เหรอ
ชอบฉันว่าคนไทยซาดิสค่ะ
แล้วมันมีงานทางด้านไลน์อะไรติดต่อมาเยอะเลยไหมพี่หลังจากนั้น
ก็เริ่มมีค่ะก็เริ่มมีเข้ามา ก็ดูอยู่เราก็ไม่ได้เกี่ยงหรอกค่ะว่าถ้ามีไลฟ์มาอีกเราก็ไม่เล่นแต่จริงๆเล่นไลฟ์อะสนุกมาก
ปลดปล่อย
ตอนนี้พี่เกดตัดชุดรออย่างนะเพราะหลายคนบอกว่าน่าจะเดินสายกวาดรางวัล
สมทบหญิงต้องยืน
เอ
สา
หนึ่ง
อตัดชุดรอยังคุณแม่
ธุ ขอกวาดจริงๆเลยนะ อุ้ยแบบแค่ ถ้าเป็นจริงนะคะแค่ ได้เข้าชิงก็สุดยอดแล้วเพราะว่า ครั้งสุดท้ายที่เข้าชิงก็น่าจะเป็นเรื่องมารยาริษยา นักแสดงสมทบ แล้วก็ เรื่องกล่อง กี่ปีแล้วอะ
อ่า
ก็20อะมากกว่า20ปีใช่ก็เลยแบบ
อย่างไรคนขึ้นกับพี่เกดบทมันยาวทำไมเราพูดชัดแบบว่าเพราะปกติเราจะแบบว่าภาษาไทยก็จะแบบว่ายังไม่ค่อยแต่
ก็ดีค่ะดีใจ
นิดนึงเออ
นี่คือแบบมันยาวเราพูดแบบ
คนตัดต่อเก่งค่ะ
อ้าว
ทีมตัดต่อเก่งค่ะขอบอกเพราะว่าโอ้โหแทบจะ
ไม่ให้เครดิตตัวเองเลยเหรอ
มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่เราถ่ายฉาก ฉากกับลูกชายตอนจบ
อ่า
แล้วในวันเดียวกันก็ถ่ายตอนฉากจบ กับทิชาแล้วก็ลูกชาย ก็เนี่ยก็พูดอยู่คนเดียวเข้าทุกฉากตั้งแต่8 โมงเช้ายันตี 4อ่ะ
อืม
จนแบบมีช่วงที่แบบว่าพอสักประมาณตี 1ตี 2แล้วคือแบบ เกดต้องพูดอะไรนะเป็นแบบนี้ใช่ใช่แต่ก็นั่นแหละก็คือทุกคนตั้งใจ แล้วก็ทำถึงที่สุดฝีมือที่เราสามารถใช่
พี่เกดคิดว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้มันให้อะไรกับอาชีพนักแสดงที่เรายึดมันมาตั้งนานว่าเอ้ยมัน ฟูใจฟูกับเราในอาชีพเรา
คือซีรีส์ของทิชาเนี่ยทำให้เด็กๆรุ่นใหม่ได้รู้จักว่าลูกเกดเมทินีอินพยมคือใคร
เออ
นะคะทำให้เราได้ comeback มาอีกครั้งหนึ่ง ในแวดวงของนักแสดงอะค่ะ นะคะแล้วก็ ส่วนในเรื่องของในเรื่องจริงๆอะนะคะ message เนี่ยที่เราอยากจะสื่อออกไปคือว่า ไม่ว่าคุณจะ เป็นใคร เกิดที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงก็ตามเนี่ยทุกคนเนี่ยควรจะมีความเท่าเทียมกันใช่ค่ะแค่นั้นแหละแล้วไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหนคุณจะมีตังค์หรือไม่ทุกคนมีปม มี something ใช่
พี่เกดยังมีคนไม่รู้จักพี่เกดอีกเหรอ
มีสิจ้า มี เยอะ
แต่มีม The Face เราไปทุกรอบนะ
เราเป็นมีมไปทั่วไงคุณแม่
มาดูนะมีม The Face อะ
ก็นะ นั่นน่ะดิก็ไม่รู้ว่าแต่ตอนนี้คือแบบว่ามีเด็กเล็กเด็กโต
เออ
นักเรียนเกต
เอ
ที่มิวส์เด็กอายุ7 ขวบ
อ่า
ครูครับผมดูหนังของครูด้วยบอก หนังเรื่องอะไร ไม่ได้ก็ที่ครูฆ่าคนอ่ะไม่ได้หนูเด็กเกินไปเดี๋ยวหนูต้องไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่หนูแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้ดูกันแต่ไม่ควรเด็กเกินไปเด็กเกินไป
อย่างนี้พี่เกดรู้สึกไงกับมีม The Face ที่ทุกวันนี้มันก็ยังอยู่มันไม่ตายไปสักทีคิดไม่ออกก็ส่งมีมนี้ขึ้นมา
ยังเออ
ก็แปลว่าเราทำได้ดีเนาะ
เออทำถึงทำถึง
เราทำได้ดีนะแล้วก็ ดีอะเราดีใจเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราทำอะไรคนสนใจก็ดีค่ะเพราะว่าไม่ว่าผลงานเรามีผลงานอะไรชิ้นงานอะไรเนี่ยเราทำด้วยเต็มร้อย
พี่เกดเขาถามอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องลูกสาวเรา
ซาบีนา
ซามีนา
กับข่าวข่าว
ทำไมคะ ก็อย่างที่ทุกคนก็ได้เห็นนะคะ
ไปยัง
ก็ตามนั้นแหละนะบางทีว่า
น้อยไป
คนเราบางทีเราคิดว่า เราจะมีความรักที่ยาวนานบางทีมันก็จะมี ความรู้สึกหรืออะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็ มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลาคนแต่งงานมา10 ปียังเลิกกันได้ มันก็เป็นเรื่องของความรักอะค่ะเรื่องธรรมดายังไงเราก็ support น้องสบีเรา support ทั้งคู่อยู่แล้วแหละค่ะไม่ได้อะไรมาก
เขามาปรึกษาเราบ้างไหมคะพี่เกด เกี่ยวกับเรื่องชีวิตคู่อะไรอย่างงี้
ก็เป็นบางครั้งอะนะคะ ก็ ไม่อยากจะพูดมากเพราะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของเราอะนะคะแต่ว่าเราก็ได้เจอลูกสาวเราแล้วก็ ค่ะก็เราก็ได้แต่ support เขาอะค่ะ
อย่างตอนนี้สภาพจิตใจก็คือโอเคแล้วสภาพจิตใจ
โอเคค่ะโอเคค่ะโอเคก็ มันใครๆที่อกหัก มันก็ต้องเจ็บอยู่แล้วแหละใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่เขาก็เป็นผู้หญิงที่ strong แล้วพี่ไม่เป็นห่วงเขาเลย
อืม
เพราะวันนี้ก็ได้เจอน้องเหมือนกันแล้วก็อยู่ด้วยกันก็รู้สึกว่าน้องเขาโอเคค่ะ
happy
ก็ดีใจดีใจค่ะแล้วเพราะเราก็เป็นห่วงน้องเขาอยู่แต่ว่าเขาโอเคค่ะ
อืม
พี่เกดไม่งั้นขออนุญาตถามพี่เกดมันไม่มีสัญญาณเลยว่าจากวันที่เรา
จัดงานแต่ง
จัดให้น้องแล้วมันผ่านมาแค่เดือนเดียว
ถ้ามีสัญญาจะจัดมาละ
ก็ถามเมื่อพี่เกดไงก็ตกใจไงมันแค่เดือนเดียวแล้วเอ้าพฤศจิกาธัน
คนค่อนข้างช็อก
เอ้ยตุลาพฤศจิกา
อันนี้เราคงขยายความตรงนี้ไม่ได้หรอกเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเราที่จะมาเล่านะคะแต่บอกแค่ได้ว่า ยังไงเนี่ยน้องเขาก็เป็น fighter เขาก็เป็นผู้หญิงที่ strong แล้วก็เรารู้ว่าทั้งสองคนเขาก็ยังรักกันอยู่ นะคะแล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่